สิบ ดาราสาวย้ายช่องหนี บางคนก็ดัง บางคนก็ร่วง จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง นางเอกสาวนุ่นวรนุช เรียกได้ว่าเป็นการย้ายช่องที่ปังมากๆเลยทีเดียว เพราะหลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ด เธอก็ได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระที่บอกเลยว่าปังสุดๆ นาทีนี้ต้องยกความฮอตให้กับเธอคนนี้ไปเลยครับ สอง นางเอกสาวริชชี่อรเนตร ที่จู่ๆนั้นโดดมาร่วมงานกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องสามไปหมาดๆ จนหลายคนนั้นแอบสงสัยว่าเธอนั้นไปเซ็นสัญญากับบ้านหลังใหม่หรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับช่องไหนทั้งนั้น ตอนนี้เธอเป็นนักแสดงอิสระนั่นเอง สาม นางเอกสาวโบเมลดา อดีตนักแสดงช่องเจ็ด ที่ย้ายบ้านหลังใหม่ไปเซ็นสัญญากับทางช่องสาม พอย้ายปุ๊บ ทางช่องก็ดันขึ้นเป็นนางเอกประกบคู่กับหนุ่มณเดชน์เลยทันที แถมยังมีงานอีเวนต์แบบไม่หยุดหย่อนอีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าปังไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ สี่ นางเอกสาวพิมพิมประภา จากอดีตนักแสดงช่องเจ็ด ที่ณตอนนี้เจ้าตัวนั้นได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระแล้ว และได้มีละครที่กำลังฮอตแรงอยู่ในณขณะนี้ อย่างเรื่องโฉมโฉด ที่ตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับ ไปติดตามรับชมกันได้แล้วที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ห้า นางเอกสาวปุ้กลุกฝนทิพย์ อดีตนักแสดงช่องเจ็ด ที่ย้ายไปซบอกช่อง พี พี ที วี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นสาวปุกลุกก็ได้ผันตัวกลายเป็นนักแสดงอิสระมาจนถึงปัจจุบันนี้ และตอนนี้เธอก็ได้มีผลงานละครเรื่องใหม่วิวาห์ฟ้าแลบ ประกบคู่กับหนุ่มโตโน่ ไปรับชมกันได้แล้วที่ช่องวันนะครับ หก นางเอกสาวขวัญอุสามณี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปอีกคน และได้ย้ายมาเซ็นสัญญากับทางช่อง พี พี ที วี เป็นเวลาสองปี ซึ่งในสัญญานี้ยังสามารถรับงานช่องอื่นได้อีกด้วย ล่าสุดกับละครเรื่องสามีเงินผ่อนทางช่องอมรินทร์ทีวี เจ็ด นางเอกสาวเชียร์ที่คำพร ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ย้ายจากช่องเจ็ดไปเป็นนักแสดงอิสระจนถึงปัจจุบันนี้ บอกเลยว่าตอนแรกเหมือนจะแป๊ก แต่หลังจากที่ได้เล่นละครเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุด ตอนซ่อนรักกามเทพคู่กับหนุ่มเต้ย ก็กลายเป็นกระแสคู่จิ้นดังเปรี้ยงขึ้นมาอีกครั้งนั่นเอง แปด นางเอกสาวยุ้ยจีรนันท์ อดีตนักแสดงสาวสายดราม่าของช่องเจ็ด หลังจากที่หมดสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอก็ได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระเนื้อหอม ล่าสุดกับละครเรื่องเล่ลุนตยา การันตีเลยว่าสมกับเป็นนางเอกสาวสายดราม่าจริงๆเลยนั่นเองครับ เก้า นางเอกสาวพลอยเชอร์มาน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ได้หมดสัญญากับทางช่องสามไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ บอกเลยว่าเล่นละครเรื่องไหนก็ปังแทบจะทุกเรื่อง ก่อนที่จะออกมาประกาศขอเบรกละครแนวชู้สาวตบตี ซึ่งก็ทำเอาแฟนละครนั้นถึงกับตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวมิ้นท์ณัฐวรา ทำเอาฮือฮาเช่นกัน เมื่อจู่ๆเธอก็ได้ปรากฏตัวในละครเรื่องภูตรัตติกาลทางช่องแปด หลังจากนั้นก็ได้ทราบชัดเจนว่าเธอนั้นได้หมดสัญญากับทางช่องสามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว และได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ